กว่า 3 ปีที่ผ่านมา ผมตั้งใจจะมาชมดอกบัวตอง แต่ก็มาไม่เคยทันเลย เพราะดอกบัวตองจะบานแค่ปีละครั้ง จนเหลืองอร่ามไปทั่วบริเวณดอยแม่อูคอ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในช่วงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนของทุกปีเท่านั้น ก็แน่นอนละครับ ว่าปีนี้ผมจะพลาดไม่ได้อีกแล้ว กับความงดงามของทุ่งดอกบัวตอง
ก็ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วเหลืออีกประมาณ2 กิโล มาแวะตรงที่เขาขายของฝากขายของกันเยอะๆนะตรงนี้2 กิโลก่อนจะถึง ดอยแม่อูคอนะมันอยู่ตรงนู้นนะครับเห็นมาไกลๆลิบๆแล้ว แวะตรงนี้สักนิดหนึ่งครับซื้อ ข้าวโพดข้างในสีเหลืองสีเหลือง อันนี้มันอะไรครับ
อันนี้นางสีม่วงนางญี่ปุ่นค่ะ
มันญี่ปุ่นแล้วนี่ครับสีส้มอันนี้ดอกอะไรครับเนี่ย
อันนี้ดอกบัวตอง ดอกบัวตองแล้วก็ดอกฮอลิฮอแล้วก็ดอกดาวเรือง นี่ดอกกระดาษ
อ๋อ
ดอกเสี้ยว
ดอกบัวตองไหนเม็ดมันเป็นยังไงครับ
แม่มันเป็นแบบนี้ค่ะ
ไหนขอดูหน่อย อ๋ออันนี้เม็ดดอกบัวตอง อ๋อโอเคครับ ตอนนี้ถึงทุ่งดอกบัวตองเรียบร้อยครับโอ้โห มาดูกันหน่อยตรงนู้นครับตรงนู้น นี่ จุดชมวิวตรงนู้นนะแล้วก็มีข้างบนนู้นนะ เดี๋ยวพาไปชมจุดชมวิวตรงนี้ก่อนดูสิโอ้โห ตรงนี้ครับถ้าเรามอง ออกไปมันจะเห็นอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูจุดชมวิวตรงนี้ก่อนจุดแรกนะฮะเป็นจุดแรก จะแวะวันนี้ดูจะมั่นคงดี <laughs> จุดชมวิวตรงนี้ ดูออกไปไม่น่าจะเห็น ดอกบัวตองน่าจะเห็นวิวดอยมากกว่า นี่ครับเดินขึ้นมาข้างบนแล้วเห็นวิวอะไรบ้าง ไปดูวิวกันก่อน นี่ตรงนี้ป้ายอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ ดูจากตรงนี้เห็นชัดมาก เดี๋ยวไปดูวิวตรง ข้างหน้านี้นะที่ผมบอกว่าไม่น่าจะเห็น ทุ่งดอกสีเหลืองแล้วน่าจะเห็นเป็นภูเขามากกว่า นี่ครับวิวตรงนี้
ผมก็ดันไปมองวิวแค่ตรงหน้าที่ขึ้นไป จะบอกว่าต้องหันหลังกลับมาจะเห็นสีเหลืองของดอกบัวตองเต็มม่อนดอยเลย
เดี๋ยวจะไปดูข้างบนนู้นบ้างครับขึ้นไปดูข้างบนนู้นบ้างไปคอข้างบนว่ามันจะงามขนาดไหนนะ ก่อนมีบันไดทางขึ้นอีกหนึ่งทางฮะ นะฮะน่าจะเลาะไปทางนี้ แล้วก็อีกทางหนึ่งทางนู้นนะ ไปทางนู้นดีกว่า นี่เดี๋ยวขึ้นทางนี้ดีกว่า รถยนต์รถจักรยานยนต์ห้ามเข้าก็จอดด้านนอกไว้กันนะฮะ ที่จอดริมทางเยอะแยะครับสำหรับรถนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าว่า มันจะเหลืองอร่ามแค่ไหน เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับไปดูทางนี้ นี่เดินมาถึงข้างบนแล้ว โอ้ขึ้นไปอีก <laughs> บนนู่น
บอกให้ขึ้นได้ไหม มันแห้งอ่ะ
ไป ผมจะขึ้นไปข้างบนดีกว่านะเดี๋ยวดูป้ายตรงนี้ก่อน ป้ายอะไรเอ่ย ทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอ ตำบลแม่อูคออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนสูงเหนือระดับน้ำทะเล สูงเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับเส้นนี้ ก็ระหว่างทางขึ้นนะ มันก็จะมีดอกบัวตอง <laughs> ยื่นออกมา ตามบันไดนะ เดินขึ้นมา ถามว่าไกลไหมผมว่าไม่ไกลนะ ดูเหมือนมันจะไกลนะถ้าเราเดินขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นมุมข้างล่างครับมุมนี้ ดูครับโอ้โห มาให้มาช่วงนี้ประมาณวันที่20 กว่าๆของพฤศจิกายนนะดอกบัวตองบานเต็มที่เลย เต็มดอยเลยฮะ ให้มาช่วงนี้นะฮะประมาณ กลางเดือนพฤศจิกาฮะ ดอกบัวตองจะบานเต็มดอยแม่อูคอเลย สงสัยไหมดอกบัวตองมัน ลักษณะมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่าว่า ดอกบัวตองมันลักษณะมันเป็นยังไง นี่เห็นดอกนี้ นี่ครับ ดอกมัน สีแบบ เหลืองสดมากเลยครับ โอ้เหลืองขนาดครับ สีดอก นี่ดอกที่ยังไม่บาน ยังมีดอกที่ยังไม่บานด้วย แล้วก็ ดอกกำลังตูม เป็นจีครับเป็นจี ดูครับระหว่างทางใกล้จะถึงยอดแล้ว โอ้โห1 ปีมี1 ครั้งนะสำหรับดอกบัวตอง เราต้องไปให้ถึงยอด นี่เดี๋ยวตรงนี้ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวข้างบนนู่น แต่ตรงนี้มีที่แวะให้ถ่ายรูปฮะ เข้าไปดูสักหน่อย นี่เดี๋ยวขึ้นไปยืนดูข้างบนดีกว่า วิวสวยเปล่า ว้าว ชมวิวจุดนี้เสร็จเรียบร้อย ไปต่อกันที่ข้างบนกว่า จะถึงแล้วอีกนิดเดียว ไปต่อข้างบนกันครับ ไปดูที่ข้างบน
สวยมากสวยมากหนึ่งสอง
โหข้างบนเป็นลานโล่งๆฮะ อ๋อนี่ไงสูงเหนือระดับน้ำทะเล 1,600 เมตร นี่มาดูลานด้านบนฮะ ด้านบนก็จะมีลาน แต่ผมเห็นป้ายข้างล่างบอกห้ามกางเต็นท์นะฮะข้างบนนี้ เห็นป้ายตั้งแต่ข้างล่างแล้วว่าห้ามกางเต็นท์ ดูลานตรงนี้ฮะโอ้ตรงนี้ค่อนข้างจะกว้างเลยฮะ สำหรับลานข้างบนนะโอ้โห ดูวิวข้างล่างนู่นโอ้โห เป็นยังไงบ้างครับสำหรับทุ่งดอกบัวตองดอยแม่อูคอครับ วันนี้พามาชมทุ่งดอกบัวตอง นะฮะ ดอยแม่อูคอ อยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะ ก็คลิปนี้เพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าผมจะไป enjoy ที่ไหนไปสร้างความสนุกสนานอะไรกันต่อไป ติดตามได้ครับวันนี้ไปแล้วครับขอตัวเดินลงจากยอดดอยก่อนไปแล้วครับบ๊ายบาย นี่ขาลงเดี๋ยวลงทางนี้ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะทะลุออกทางไหนนะฮะ นี่ยังไง รู้แล้วว่ามันมาทะลุตรงไหน อ๋อ มาพ้นนี่รู้ นี่ มารู้ทางเมื่อกี้ <laughs> ที่เราเดินมาจากตรงนี้นะ นี่ ทะลุออกนี่ฮะ ที่ผมชี้ให้ดูทีแรกนะตรงนี้